ก็คือ อันนี้ก็จะเป็น ซอสมะเขือเทศนะคะ พอดีว่าแม่คว่ำ ขวดทิ้งเอาไว้มันใกล้จะหมดแล้ว เนาะ ใส่ไปเลย ประมาณ กะเอานะคะประมาณ หนึ่งทัพพีก็ได้อันนี้แม่ใส่ไว้ ประมาณสองทัพพีเยอะหน่อย <coughs> เพราะว่าจะเก็บเอาไว้ กินคู่กับอย่างอื่นก็ได้ และน้ำมันก็อร่อยด้วยนะคะ ซอสมะเขือเทศ นะคะแล้วก็ ซอสมะเขือเทศเสร็จแล้วก็เป็น ซอสพริก ซอสพริกอะไรก็ได้นะคะ ใส่ไป ใส่ไปประมาณเท่าๆกับซอสมะเขือเทศนั่นแหละช้อนหนึ่งก็ได้ อันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกัน โอ้ เทยากนิดนึง เนาะ เป็นซอสพริก ใส่ไปถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ใส่เยอะหน่อยถ้าชอบออกรสเผ็ดนิดนึงก็ใส่ประมาณสองช้อนสองช้อนของแม่ก็จะประมาณนี้นะคะ พอๆกับช้อนทัพพีเล็กๆนั่นแหละ ไม่ใช่ช้อนไม่ใช่ช้อนโต๊ะทานข้าวนะคะ ช้อนใหญ่นิดนึง เพราะว่าเราเก็บไว้ใช้ได้เรื่อยๆ เทยากเนาะ จากนั้นก็ มือเลอะละ เทริยากิอันนี้สำคัญนะคะ อันนี้สำคัญ ใส่ไปเลย อัตราส่วนทุกอย่างเท่ากันหมดจะทำเยอะทำน้อยก็คืออัตราส่วนเท่ากันหมด แต่ว่าใครจะเพิ่มความพิเศษก็คืออยากให้มันออกรสเผ็ดนิดนึงก็อาจจะเพิ่มซอสพริกมาหน่อยนึงก็ได้ แล้วแต่ จริงๆแล้วใส่เป็นพริกป่น ปาปริก้าจะอร่อยนะคะจะหอมมากพอดีวันนี้ไม่ได้ไปซื้อมาทิ้งเอาไว้ลืม ก็เลยใส่เป็นซอสพริกแทน ใส่ซอสเทริยากิเพื่อ ให้มันมีความหอมน้ำซอสของเรามันก็จะหอมมากขึ้นนะคะ ใส่ไป เร่งเตาก่อน รอเตาร้อนนิดนึงนะคะ เราก็ ไม่ไม่ใช่ร้อนจนเดือดนะคะ แค่ร้อนก็พอ ก็จะค่อยๆกวน กวนเข้าไปเรื่อยๆ แม่ชอบเผ็ดแม่ก็จะใส่เป็น ซอสพริก ศรีราชาหรือซอสพริกอะไรก็ได้ที่มีความเผ็ดแบบ จัดจัดจัด มันจะได้แซ่บๆ คนไทยต้องกินอะไรที่มันแซ่บๆนิดนึง มันก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกัน ทุกอย่างใกล้จะหมด <laughs> เทลงไป ซอสพริก นะคะ ซอสพริกของเราใส่ลงไปเรียบร้อย รอเดือด หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แดงเชียวแต่ไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่าเด็กๆทานได้ ไม่ต้องกลัวเผ็ดนะจ๊ะ คนไปเรื่อยๆ ให้ซอสทุกอย่างเขา ร้อนแล้วก็อุ่น ค่อยๆอุ่นเตา ให้ซอสเขามิกซ์รวมกัน เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ไปเรื่อยๆ ใช้ช้อนโลหะเสียงมันจะดังนิดนึงนะคะ นะ ตอนนี้มันเริ่มเดือดแล้ว น้ำซอสของเราเริ่มเดือดแล้ว ได้ยินไหมคะ เดือดปรุดปรุดเดือดปรุดปรุดนี่ คนไปเรื่อยๆ แล้วก็ ถ้าอยากให้มันสีสันสวยงาม เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็ ใส่เป็น ซีอิ๊วดำหวานลงไป หน่อยนึงให้ซอสมันสีสวยนะคะ แล้วก็หอมด้วย ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ น้ำซอสของเราเห็นไหมคะ อันนี้บอกสูตรเด็ดกันเลยนะ เมื่อก่อนถ้า น้องๆเพื่อนๆลูกๆหลานคนไหน เคยกินที่ แม่ทำขายนะ ก็จะบอกว่าอร่อยจังเลย ชิมกัน อืม แต่ว่า แต่ว่านะ ซอสเราจะต้องออกรส หวาน นิดหน่อย มันถึงจะอร่อยกลมกล่อมนะคะ ต้องออกหวานหน่อย งั้นก็จะใส่น้ำตาลเพิ่มไป ช้อนหนึ่ง อย่าตกใจนะคะ เพราะว่าซอสมันเก็บไว้ใช้ได้ เรื่อยๆ มันไม่ได้หวานหรอก เพราะว่าอัตราส่วนมันก็เหมาะเจาะลงตัว โอ้ย ปิดไฟก่อนนะคะ ไฟแรงไปนิดนึงมันก็จะกระเด็นแบบเนี้ย ต้องใช้ไฟอ่อนๆ ค่อยๆเคี่ยวนะคะ ไม่ต้องให้เดือดปุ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 ด เพราะว่าแค่ให้น้ำซอสส่วนผสมต่างๆเขา อุ่นแล้วก็ รวมตัวกันก็พอ เพราะซอสทุกอย่างเขาปรุงสุกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่น้ำซอสของเรา น้ำซอสเทริยากิของเรา เสร็จแล้วเอาไว้ราด คู่กับทาโกยากิ อร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำแป้งแล้วก็แล้วก็ไปทำทาโกยากิกัน วันนี้ก็มีอะไรทำให้สนุกสนุกเพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะ เดี๋ยวจะพา อาน่าทำ ทาโกยากิ อาน่าบอกว่าอยากจะกินมาหลายวันแล้วนะคะ พอดีไปได้เตามาใหม่ ก็เลยต้องจัดซะหน่อย หาซื้อเตายากมาก ที่นี่หาซื้อเตายากมาก เตาก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ต้องสั่งมาจากเมืองไทยเลยนะคะ เตาทาโกยากิ เดี๋ยวจะพาไปดูเตาทาโกยากิ น่ารักมาก เห็นไหมคะ น้ำซอสของเรา อืม อันนี้บอกสูตรลับสูตรเด็ดกันเลยนะ ถ้าใครอยากจะเอาไปทำทานที่บ้านก็ อืม อร่อย ไม่หวงสูตรนะคะ น้ำซอสก็จะออก เปรี้ยวมะเขือเทศ เผ็ดซอสพริกนิดนึง แล้วก็หอมซอสเทริยากิ ฮะ อืม ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เนาะ ไม่ชอบเผ็ดๆอะ แต่ไม่เป็นไร เด็กๆทานได้ โอเคค่ะ น้ำซอสเสร็จแล้ว อย่าลืมปิดเตาด้วยนะคะ
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life.